หนุ่มตีเนียนหลอกเป็นเพื่อน หวังช่วยสาวที่กำลังถูกคุกคาม
Oh my God.
Oh my God, hi.
Hi. How are you?
Good, how are you?
Good. Who's that? Yeah. Do you wanna? My aunt is here. Do you wanna?
Oh yeah, really? And Claire? Oh my God, let's go.
Yeah, and Claire. Okay.
Oh my God, thank you so much.
No problem. What was he saying?
He was asking me if I wanted to go back to his place and stuff.
<laughs> I saw. I was watching him from like across the freaking room.
He's so creepy.
He was like touching you. And
Yeah.
are you okay?
Yeah, I'm good. Thank you for helping me.
No problem.
แบรนดอน โรเบิร์ต ชายผู้ใช้TikTok รายหนึ่ง ได้เผยคลิปขณะที่เขาซื้อของอยู่ที่ร้านค้า และเห็นเหตุการณ์ที่หญิงสาวรายหนึ่งกำลังถูกชายอีกรายแสดงท่าทีคุกคาม เขาจึงได้ทำการเดินเข้าไปหาสาวรายดังกล่าว และแกล้งทำเป็นทักเธอว่าเป็นเพื่อนเก่าที่รู้จักกันมานาน ในขณะที่หญิงสาวรายดังกล่าวก็เข้าใจสถานการณ์ และเล่นตามน้ำไปว่าเป็นเพื่อนเก่าของเขาในทันที โดยเขาได้ทักทายหญิงสาวไปว่า เฮ้ย เธอเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม นะผมอยู่ที่นี่ด้วย คุณอยากจะไปทักทายหรือเปล่า ขณะที่หญิงสาวรายดังกล่าวก็เล่นละครตามอย่างแนบเนียนว่า จริงเหรอน้าแคร์ใช่ไหม หลังจากนั้นทั้งสองก็พากันเดินออกมาอย่างรวดเร็ว และหลังจากที่เดินออกมาฝ่ายหญิงสาวก็กล่าวขอบคุณโรเบิร์ตหลายครั้งที่ช่วยเธอ และบอกว่าผู้ชายรายนั้นพยายามจะชวนเธอไปที่บ้าน ซึ่งโรเบิร์ตได้เผยในภายหลังว่าหญิงสาวรายนี้อายุประมาณ 19 ปี และในตอนนั้นเธอมีอาการหวาดกลัวอย่างมากเลยทีเดียว หลังจากคลิปนี้ได้ถูกแชร์ออกไป หลายคนต่างแสดงความชื่นชมในความกล้าหาญและปฏิภาณไหวพริบของเขาที่ช่วยเหลือหญิงสาวให้รอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อได้ทันเวลา